ครับก็สวัสดีกันอีกคลิปหนึ่งนะครับ คลิปนี้จะพาเพื่อนๆนะครับ เดี๋ยวมาชม บายสีกระบองกันนะครับ บายสีกระบองที่เราทำถวายปู่ยักษ์ นะครับ ถวายสายยานบารมีให้องค์ปู่เวสสุวรรณเนาะ จะมีกระบองเงินกระบองทองนะครับ รูปแบบก็คล้ายๆกันไม่ได้ต่างกันนะครับ แต่กระบองนะเราจะทำเป็น ผสมสีสันนะครับ ในตัวของ กระบองเนี่ยหลากหลายสี นะครับเพื่อความสวยงามนะครับ อ่านี่นะครับ ก็หลากหลายสีนะครับเพื่อความสวยงาม นะครับ อ่า นะครับอันนี้กระบองเงินนะครับ เก็บภาพมาแบ่งปันกันชมนะครับ นะครับสำหรับงานบายศรีงานใบตองนะครับ เผื่อว่าเพื่อนๆนะครับหรือท่านใดที่สนใจงานบายศรี มงคลต่างๆนะครับในงานพิธีบวงสรวงต่างๆนะครับหรือ งานบูชาครูงานไหว้ครู นะครับ อ่า เมื่อเข้ามาชมแล้วมาเห็น นะครับถึงความสวยงามขององค์บายศรีแต่ละชนิดแต่ละพานนะครับซึ่งผมเองก็จะคัดทำคลิปนะครับเป็นคลิปคลิปไปนะครับเพื่อท่านได้ชมและเข้าใจกันโดยง่ายนะครับ อ่า ก็อย่าลืมนะครับเข้ามาชมแล้วกดติดตาม นะครับที่กระดิ่งกดเอาไว้นะครับยามผมมีคลิปเอามาลง อ่าจะได้แบ่งปันกันชมเนาะ นะกดเป็นคลิปกดถูกใจกดไลค์กดแชร์กันได้นะครับเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับ นะครับ บายศรีมีหลายชนิดหลายอย่างนะครับแต่ผมจะแยกทำเป็นคลิปนะครับให้เพื่อนๆได้ชมกัน อ่าอันนี้เป็นบายศรี ตะบองกันนะครับ อ่าทำถวายปู่ยักษ์ปู่เวสสุวรรณนะครับแล้วสายยานบารมีแห่งองค์พญายักษ์ทั้งหลายนะครับ อ่าเป็นกระบองเงินกระบองทองนะครับ <coughs> อ่าเดี๋ยวผมจะพาเดินชมรอบๆนะครับอันนี้เป็นพานเล็กนะครับ อ่าพานนี้จะเป็นพานเล็กเพราะว่าสถานที่เรา นะครับจำกัดเนื่องจากว่าบายศรีเราเยอะมากนะครับ อ่าเยอะจน ที่ตั้งเราอาจจะไม่พอเนาะ ก็เลย <coughs> ใส่ในพานตรงนี้นะครับ ฝั่งนี้แสงไม่ค่อยดีนะครับอ่า นะครับรอบทิศก็จะคล้ายกันนะครับรอบทิศก็คล้ายกัน นะครับเพราะฉะนั้นเราชมที่ ฝั่งนี้แล้วกันนะครับแสงจะได้ชัดเจนหน่อย นะครับ อ่าชมกันใกล้ๆนะครับ อ่าเป็นฝีมือของแม่บายศรีออนุมาแม่พรนะครับและเหล่าทีมงาน ที่ร่วมกันสรรสร้างขึ้นมา จากงานใบตองนะครับ ให้เป็นรูปร่าง ของแต่ละบายสีแต่ละชนิดและแต่องค์นะครับ อ่าด้วยความสวยงามประณีตนะครับ สนใจติดต่องานกันได้นะครับไกลๆเราส่งถึงที่นะครับ เป็นทีมงานแม่บายศรีพันปีนะครับ รวมๆกันแล้วรวมๆพันปีเหมือนกัน นะครับไม่ใช่อายุอยู่พันปีนะ แต่อายุรวมกันนะครับก็อาจจะได้ถึงพันปีอยู่ นะครับเพราะว่าทำบายศรีแต่ละแม่ ผ่านประสบการณ์มาไม่ต่ำกว่า ยี่สิบถึงสามสิบ ปีนะครับเพราะตอน ตอนนี้อายุของแต่ละองค์แต่ละท่านก็ มากพอสมควรนะครับเพราะนั้น รับประกันเรื่องคุณภาพงานบายศรีนะครับทุกชนิดนะครับบายศรีทุกชนิด ไม่ว่าจะเป็นงานบวชงานแต่งงานมงคลต่างๆนะครับ อ่า บายศรีหลักห้าหลักเจ็ดหลักเก้านะครับ สนใจสอบถามกันได้นะครับหรือติดต่องานจ้างกันได้ ด้วยราคาเป็นกันเองนะครับทักทายพูดคุยกันมานะครับอ่าเดี๋ยวให้ดู ที่องค์บายศรีนะครับ สวยงามมากนะครับสวยงาม วันนี้อากาศก็ดีนะครับได้ภาพที่ชัดเจนพอสมควรเนาะ เอามาแบ่งปันกันชมนะครับ สวยงามนะครับสวยงาม นะครับ งานนี้ถือว่าเป็นมหามงคลนะครับ อ่า ขอบคุณมากนะครับที่เข้ามาชมคลิปนะครับแล้วอย่าลืมนะครับกดถูกใจกันด้วยนะครับ คลิป นี้ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะได้ทำคลิป อ่าในพานอื่นต่อนะครับ สวัสดีครับ